แคชเมียร์ Great Lake เป็นชื่อเรียกของพื้นที่ที่รวมกลุ่มทะเลสาบขนาดใหญ่ในแคว้นแคชเมียร์เอาไว้ด้วยกันทั้งหมด 7 ทะเลสาบ นั่นได้แก่ นิชไน Lake วิสนุนซา Lake คิชชันซา Lake ยัมซา Lake แกสซา Lake เกงกะเบา Lake และนันกุล Lake ซึ่งทะเลสาบทั้งหมดนี้กว่าเราจะได้เห็นทะเลสาบจริงๆ ก็ปาไปวันที่ 3 แล้วในการเดิน trekking เพราะเส้นทางที่เราเริ่มเดินนั้นไม่ได้เดินผ่านนิชไน Lake ส่วนวิสนุนซากับคินชันซา Lake เนี่ยก็คือ 2 ทะเลสาบที่เราเดินผ่านก่อนที่จะขึ้นมาถึง Gadsar Pass นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วจากจุดนี้เป็นต้นไปจากความสูง 4,200 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ยังคงเหลือทะเลสาบที่เราจะต้องเดินผ่านอีก 4 แห่ง จะว่าไปแล้วนี่คงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่มาเดินป่าในครั้งนี้ ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ที่เราคงไม่สามารถเห็นได้จากการเดินป่าในประเทศไทย
เราจะรอมาลงกันทำไม มาจะลงเมื่อไหร่ไม่รู้
ปกติแล้วเวลาเรามาเดินป่าแล้วสามารถพิชิตจุดสูงสุดของเส้นทางที่เรามาเดินได้แล้วเนี่ย ก็มักจะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจ เส้นทางที่เหลือต่อจากนั้นควรจะเป็นเส้นทางลงยาวๆ เพื่อกลับบ้าน แต่การเดินมาถึง Gadsar Pass ที่ความสูง 4,200 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล เป็นเพียงแค่จุดหมายเล็กๆ จุดหมายหนึ่งของการเดินป่าเส้นนี้เท่านั้น ขณะที่เรากำลังเดินลงจากพาสมันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเส้นทางต่อจากตรงนี้ไปถึงแคมป์จะง่ายเลย เส้นทางตรงหน้าผมตอนนี้เนี่ยมันดูไกลสุดลูกหูลูกตา เป็นเส้นทางที่อาจจะเรียกได้ว่าเดินจนท้อ เราจะต้องเดินไปต่ออีกประมาณ 7-8 กิโลเมตร ไปอย่างจุดตั้งแคมป์ที่ชื่อว่าแกซาเดินข้ามหุบเขาและผ่านทะเลสาบท่ามกลางแสงแดดอันร้อนแรง
ตอนนี้นะครับเราลง จาก ทางลงซิกแซกจากตรง summit นะ อันนี้ก็เริ่มเป็นทางลาบแล้วเป็นทางลาบยาวๆนะ ซึ่ง จะมี ดอกไม้เป็นดอกไม้สีเหลืองเนาะ เป็นทุ่งหญ้า ด้านหลังอะ ตรงเนี้ย ก็จะเป็นแบบทางเดินง่ายๆนะ สวยงามมากสวยงามมากแล้วมองด้วยตาเปล่า น่าถ่ายรูป มีคนเดินทางลัดเหรอนะด้านล่าง คงไม่ใช่หรอกมั้ง อันนี้เราเจอทะเลสาบแห่งที่ 3ของวัน นี่ครับไม่รู้นะชื่อทะเลสาบอะไร เป็นแอ่งทะเลสาบเล็กๆอยู่ท่ามกลางภูเขาข้างล่าง แล้วข้างหน้าจะมีทะเลสาบอันที่ 4ที่เราเห็นตอนอยู่ที่ summit ไม้ เมื่อกี้ ต้องเดินลงมาอีกเป็นแบบทางหินอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ มาถึงเนินทุ่งหญ้าแล้วข้างล่าง คือข้างล่างอ่ะมันเป็นทะเลสาบจะมีทะเลสาบที่ 4ที่ 5เห็นไหม ข้างตรงโน้นแคมป์เราน่าจะอยู่ตรงโน้นนะ แล้วก็ มันเป็นทางโล่งแล้วเดี๋ยวลงไปอีกนิดหน่อยแล้วก็เป็นทางที่แบบเลียบลำธารอะไรตรง นี่แหละเป็นลำธารละ ซึ่ง น่าจะเดินสบายขึ้นตอนนี้จะเจ็บเท้ามากแล้วก็ มึนหัวปวดหัวคิดว่าหายแล้วนะ แต่คือมันก็คือไข้อ่ะแบบไม่ได้หายดีมากอะไรขนาดนั้นนะ แต่แบบว่าเมื่อเช้าก็อาการดีขึ้นเยอะแล้วก็สามารถเดินได้จนกระทั่งผ่าน summit อ่ะนั่นแหละ ก็เลยแบบ เริ่มปวดหัวขึ้นมา แต่ก็พอโอเคนะเพราะมันเป็นขาลงอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าคือ อธิษฐานพระเจ้าเกี่ยวไหม ขอให้แบบว่า ผ่าน summit ไปได้อะไรเงี้ย แล้วพอผ่าน summit แล้ว อาการกลับมาอย่างเงี้ยหรอ เดี๋ยว เดินลงมาถึงตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วก็เดี๋ยวถึงแคมป์แล้ว อีกไม่นานอีกไม่ไกล ตรงแคมป์เนี่ยมันจะมีจุด checkpoint อีกรอบต้องใช้พาสปอร์ตนะตรงแคมป์วันที่ 3เนี่ย ที่เราจะตั้งริมทะเลสาบเนี่ย เขามีเช็คพาสปอร์ตอีกรอบ มาซื้อโค้กนะครับ ขวดละ 150แป๊บนึงนะ Coke have one อ๋อ have Coke one more oh one plus one two เอ้ย have one piece 150
อันนี้100
นี่นะโค้กได้โค้กมาแล้วกับสไปซ์ ขวด150เซเว่นเซเว่นแถวซันก็ซันกันกอนซันก็ซันเล็ก
ถึงกันนานยังฮะ
ไม่นานครับ แล้วหลังนั้นก็คือก็ซันเล็กนี่คือทะเลสาบนิกะ ที่ลูฟี่ซุกตัวมา ก็ จากก็ซันเล็ก ไปจุด checkpoint เขาบอกว่าประมาณ 5-6 กิโลนะ โอ้โห รวมๆแล้วประมาณว่า วันนี้น่าจะเดิน รวม 17 โลได้ 16-17 โลได้ประมาณนั้น โอ้โห โควต้าในการเดิน หมดแล้วว่า ไม่ไหวแล้วว่า อยากกินโค้กด้วยแต่เมื่อกี้ซื้อโค้กมาก็มันไม่ได้เย็นเอาไปแช่ก็แช่น้ำแป๊บเดียวไงมันก็ยังไม่ได้เย็นอ่ะ ในที่สุดก็ได้ขี่ม้านะครับไม่ไหวจริงเท้าไม่ไหวแล้ว
มีใครเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่า เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เราเกิดมาเพื่อทำอะไรแบบนี้ นั่นเป็นความรู้สึกตอนที่ผมนั่งอยู่บนหลังอานของเจ้าสิ่งมีชีวิตสี่ขาตัวนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนผมเป็นชาวมองโกรู้สึกเหมือนผมเป็นจอมยุทธก๊วยเจ๋งในมังกรหยกตอนที่ยังเป็นราชบุตรเขยดาบทองและขี่ม้าโลดแล่นไปบนทุ่งหญ้าสีเขียวขาดเพียงอย่างเดียวคือคันธนูและลูกศรมันนึกให้ผมอยากกลับไปมีม้าเป็นของตัวเองสักตัว เดินไปได้ไม่นานค่ายของทหารก็ปรากฏขึ้นแก่สายตา สถานที่ที่นักเดินทางทุกคนจะต้องตรวจพาสปอร์ตอีกครั้ง นี่เป็นค่ายทหารที่ชื่อว่าอัสสัมไรเฟิล กองทัพทหารรับจ้างที่มาจากแคว้นอัสสัมและทหารก็เป็นชาวเมียนมาซึ่งสร้างความฉงนให้แก่เราไม่น้อยในตอนแรก
เพราะมันคือแคว้นอัสสัม และเราก็ มาถึง เต็นท์แล้วจ้า เนี่ยเต็นท์ขาวขาวดึน้ำเงิน สุดยอด เอ๊ะ เร็ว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 ไกลแล้วเดี๋ยวเร็ว
ต้องยอมรับเลยว่าการเดินเทควันนี้เนี่ยเป็นการเทคที่เหนื่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางราบอันยาวนานไม่มีที่สิ้นสุด หรือแดดที่ร้อนเปรี้ยงจนผลาญพลังงานไปจนหมดสิ้น จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่นักเดินทางบางคน จะหลั่งรินน้ำตา เมื่อเดินมาถึงแคมป์ และการ trekking วันที่ 4 ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เค้าลางแห่งความเหนื่อยยากปรากฏในทันทีในรูปแบบของข้าวเช้าที่ไกด์เตรียมไว้ให้ ที่ดูก็รู้ว่าให้พลังงานได้ไม่เพียงพออย่างแน่นอน ผมไม่แน่ใจเลยว่าข้าวคลุกถั่วกับมัสลาจายร้อนๆเนี่ย มันจะนำพาให้ผมผ่านวันนี้ไปได้ยังไง แต่เราจะทำอะไรได้ล่ะ ในเมื่อมาถึงครึ่งทางแล้ว
สวัสดีเช้าวันที่ 4 ของการเดินทางนะครับ อันนี้คือ วันนี้จะออกช้าหน่อย เส้นทางการเดินทางวันนี้คือจะเป็นการไต่ขึ้นไป ตรงนู้นขึ้นมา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 ไต่ยาวไปนู่นครับ แล้วก็จะเป็นทางลาบไปเรื่อยๆไฮไลท์ของวันนี้คืออะไรนะฮะ
ไฮไลท์ของนี้ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
เดินอย่างเดียว ไฮไลท์ของนี้คือเดินสั้น
อ๋อไฮไลท์ตรงนี้เดินสั้น งั้นก็เก็บกล้องเลยไม่มีอะไรถ่าย
<laughs> ไม่มีอะไร แต่ว่ามันก็จะเป็นวิวแบบว่ามีสตรอเบอรี่ให้เก็บสตรอเบอรี่ป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีผลไม้ให้เก็บ
แล้วเราก็ต้องไต่ขึ้นเนี่ยเขาประมาณเนี้ย เออ
ถ้า
แล้วถ้าแบบ
สตรอเบอรี่ไม่เหลือ
ไม่มันจะเป็นสตรอเบอรี่เล็กๆกินได้อันนี้พูดจริงอร่อยหวานมาก
กินได้
ถ้ายังมีนะ
เห็นปะ มีคนคือปกติเราต้องขึ้นทางลัดทางนี้ใช่ไหมแต่มีคนแบบขึ้นทางเนี้ย ชันชันทางลัด shortcut น่าสนใจ ทางตรงๆเลยครับ แต่ก็ต้องไปทางปกติ ไม่มีใครเอาด้วยกับการไปทางลัด อ้อยไอตุ่มน้ำเมื่อวานคือ เจ็บ อยู่เลยอ่ะ อันนี้คือแบบ เรารอท้ายๆกลุ่มเลยนะแดดออกละ เริ่มแรงแดดที่นี่แบบว่า แรงแซงทางโค้งมากๆ
ค่าถ่ายรูป
ฮัลโหล เย้
ฮัลโหล
นี่นะครับ เรามาถึงระยะตรงที่ ทุกคนกำลังต่อแถว เพื่อขึ้นไปบนเนินนะ เห็นไหม เกลียดพื้นหิน ตรงนี้นะ มันเป็นทางน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งละลายคือพื้นน้ำแข็งเนี่ยเห็นไหม คือถ้าใครอยากได้ น้ำแข็งเย็นๆนะครับเนี่ยนะฮะ ใต้พื้นเนี่ยนะฮะ มีน้ำแข็งเย็นๆให้เรา ชิมนะครับ ได้หมดนะครับ นี่นะครับ
แล้วมาอีกถามหน่อยว่าขึ้นตรงไหน
เขาบอกว่า ต้องไปทีละคนนะ
ให้หมาไปก่อน
เพราะว่าตรงโพรงนี้ คือด้านล่างมันเป็นโพรงรางฟาร์ม เดี๋ยวน้ำแข็งละลายครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
Jayo! Yes, yes, go, go, go.
ไปขี้ม้าเพียบเลย
นี่คือตรงกลางแล้วแหละ
นี่ไงน้ำซ้อนจากนู่นนะ
เนี่ย
เนี่ย
นี่คือตรงกลางแล้วแหละ
ลำธาร จากแผ่นน้ำแข็งหนาๆกลายเป็นลำธารเล็กๆ เนินหญ้าแล้ว ยาวๆจ้ะ เม่งจื้อเคยกล่าวไว้ว่า เส้นทางผ่านภูเขาหากถูกใช้ก็จะกลายเป็นเส้นทางในระยะเวลาอันสั้น แต่หากไม่ได้ใช้ก็จะถูกหญ้าบดบังในเวลาอันสั้นเช่นกัน ผมไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายว่าเช่นไรจนกระทั่งได้มาเห็นภาพตรงหน้า ซึ่งผมว่าคำว่าเส้นทางก็มีความหมายไม่ต่างจากคำว่าชีวิต มันถูกหล่อหลอมให้มีคุณค่าบางอย่างผ่านฝีเท้าของผู้คนแม้กระทั่งม้าหรือลา ตอนนี้เราเดินทางมา พ้นช่วง เลยโค้งแล้วนะครับแล้วต่อ ไปเราต้อง ดันซิกแซกคล้ายๆเมื่อวานเลย ตอนขึ้นยอดซัมมิต เนี่ยเห็นข้างหลังไหม ทางซิกแซก Say hi.
Hey man, good morning.
Hi. เนี่ยทางซิกแซกลงมานะครับ วันนี้ดีนะ ตอนช่วงเช้าคือแดด ร่มลมตก ไม่ร้อนเลย แต่แสบจมูก โอ้ยเชี่ยเจ็บ เนี่ย รอมานานแล้ว โอ้ กิจกรรมที่เพื่อนๆทำกันตอนนี้คือ
น่ารักมากตัวเนี้ย
นั่งนับว่าตัวไหนคือม้าตัวไหนคือลา
ตัวลาเนี่ยอุ้ยปลาหิน
เอ้ย
น่ารักมากเลย
ลามันตัวใหญ่กว่าม้า
เออมันอวบกว่าเนาะม้ามันผอม
ตัวผอมหมดเลยทุกตัวเลย
ลามันจะตัวเตี้ยกว่าปะ
ตอนนี้นะ อยู่เราก็เบี่ยง ออกมา จากทางซิกแซกตรงนู้น มาด้านข้างนะ เป็นทางยะเป็นทางลัด ตัดขึ้นยอดทีเดียว ตรงนู้นด้านบน ก็โอเค ชันนิดนึง นิดนึงมั้ง ต้องเดินทางกระจัดหน่อยจะได้ไม่ชัน แบบว่าเฉียงๆหน่อย ผมอยากบอกว่าเรามีชื่อเรียกกลุ่มของเราเองด้วยนะ เทพไม่รวมกลุ่ม เทพทางลัด เราเดินออกจากเส้นทางซิกแซกที่ควรจะเดิน เข้าสู่ทางเนินทำเหมือนว่าเราเป็นแพะภูเขา แต่เราไม่ใช่แพะ ซึ่งแทนที่จะทำให้เดินได้เร็วขึ้น แต่กลับรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมแทน มีต้นไม้ต้นหนึ่งปรากฏแก่สายตา ในพื้นที่ที่ไม่ควรจะมีต้นไม้ยืนต้นขึ้นมาอยู่ได้ ไกด์บอกว่านี่เป็นต้นไม้ที่ตาของเขาเอามาปลูกเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว Shortcut trekking ถึงหินเป้าหมายเราแล้ว ลัดทุกทาง นี่ ว้าว ถึงหินแล้ว มาดู เหนื่อย
เหนื่อยมาก
นี่ สรรหาจริงๆ รอม้าเดินไม่ไหว 3 วันที่ผ่านมานี้ ไม่ได้เดินทางปกติกับชาวบ้านเลย ตรงที่เรามาหยุดยืนนะครับ คือ ตรงนู้นข้างบน มันจะมี พาร์ทนะมันแบบจุดเป็นร้านเซเว่นขายน้ำ เห็นไหม นะ ก็น้ำไม่เย็นหรอก แต่ว่าขนมอะไร ถ้าใครอยากกินก็แวะได้ มันจะมีน้ำพวก Mountain Dew เกลือแร่อะไรอย่างนั้นอ่ะ ที่ขายนะ อาจจะมีเป๊ปซี่ด้วย แต่ก็ไม่เย็นอ่ะ แล้วใครแบบซื้อไปเก็บเอาไว้ ตอนไปแคมป์ ตอนเย็นอะไรเงี้ย ไปแช่น้ำ ก็โอเคก็ได้ เราจะเดินต่อแล้ว นะไปจุดถ่ายรูป เจอน้องแพะด้วย เป็นทางเลย แพะก็ขวางทางอยู่ด้านหน้า ป่าไปแล้ว เนี่ย แพะ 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 อุ้ย ข้างหน้าแพะเป็นฝูงเลยน้องแพะด้วย เป็นหมู่เลย แพะ น่ารักอ่ะ น่ารัก แต่มันมีทาง ทุกลำดับขั้นความสูงเลย ให้เดิน
ไม่ค่อยกลัวว่าจะตกลงไปเท่าไหร่
<laughs> จริงวันนี้ อันนี้นะครับคือทุ่งวัว วัวเต็มไปหมด วัวเต็มไปหมด มื้อนี้เราอาจจะได้กินแบบสเต็กเนื้อ แองกัสส่วนแบบ วากิวอะไรเงี้ย สะโพก สันนอกสันในใช่ไหม อร่อย อะ วัวนี่ ท้องวัวเนาะ ได้ทุกส่วนเลยจริงๆ มีความน่าสนใจ ทางหลุมลึกเลยอะ ทุกคน ไม่รู้ว่าได้ยินนะ ลมแรงมากนะแต่ว่า
ตอนนี้ เรา ข้ามผ่านพ้นตรงจุดเนินนู้นแล้วอ่ะ แล้ว มันมีจุดที่ชื่อว่า Sunset Hill Dhaba เหมือนไว้ชม พระอาทิตย์ตกดินอ่ะ จุดตรงนี้ น่าจะเห็นกันนะคนในที่สุดก็เห็นแคมป์แล้วหลังจากเดินมา8-9 โล ริมน้ำด้วย กว้างใหญ่ ดีกว่าวันก่อนๆเยอะ นะ แคมป์แล้ว
แม้ว่าเส้นทางของวันนี้จะเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุด ระยะทาง 9 กิโลเมตรกับการเดินประมาณ 6 ชั่วโมง วันนี้เป็นอีกวันที่เราได้ตั้งแคมป์ริมทะเลสาบ นี่คือทะเลสาบที่มีชื่อว่าซัสซา ซึ่งในภาษาฮินดูแปลว่าทะเลสาบทั้ง 7 เป็นทะเลสาบอัลไพน์ขนาดเล็ก ไกด์บอกว่าทะเลสาบที่นี่มีปลาเทราให้จับด้วย แต่การจะได้กินปลาย่างใน การเดินทางครั้งนี้ คงจะเป็นอีกหนึ่งความฝันเฟื่องที่เราได้แตะจินตนาการถึงรสชาติของมัน ถึงอย่างนั้นมื้อเย็นของวันนี้เราก็ปลดแอกตัวเองจากมาซาล่าได้ในที่สุด ด้วยการขอไกด์ลงมือทำอาหารเอง และได้เมนูกะหล่ำทอดน้ำปลากับมักกะโรนีผงลาบ มันก็พอชุบชูชีวิตด้วยรสชาติที่คุ้นเคยได้บ้าง ตบท้ายด้วยกิจกรรมยืดเส้นยืดสายด้วยการเล่นโยคะ นำทีมโดยครูสอนโยคะตัวจริงเสียงจริงไม่ติ่งนัง เป็นวันดีๆอีกวันที่กำลังจะผ่านพ้นไป โดยไม่รู้เลยว่าแสงแดดที่มีเหลือเฟือในวันนี้จะแทบไม่เหลือ ในวันรุ่งขึ้น ไม่มีการเดินทางวันไหนในแคชเมียร์ที่ง่ายเลยสักวัน เราตื่นขึ้นมาพร้อมอากาศที่หนาวเย็นและหมอกที่ลงต่ำ จนแทบมองไม่เห็นทัศนียภาพข้างหน้า จนไม่แน่ว่าการเดินทางของวันนี้ เราจะต้อง trekking ท่ามกลางหยาดฝนอีกก็เป็นได้ วันนี้เราจะต้องเดินทาง 11 กิโลเมตร เพื่อไปยังแคมป์สุดท้ายที่นนกุลเลก และวันนี้เราจะต้องเดินผ่านช่องเขาซาสพาส ระดับความสูง 4,000 เมตร แห่งสุดท้ายที่เราจะต้องขึ้นไปให้ถึง และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเส้นทางเดินของวันนี้เต็มไปด้วยก้อนหิน ที่ทำให้เราไม่สามารถเร่งฝีเท้าได้อย่างที่ควร นั่นทำให้เราต้องค่อยๆเดิน แทบจะเป็นการเดินทางเรียงแถวตอนเรียงหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะการ trekking ที่ผมไม่ชอบเอาเสียเลย ทั้งช้าและเปียกโชก และแล้วฝนก็ตกอย่างที่คิด การดันเนินขึ้นพาส 4,000 ครั้งที่ 3 หลังจาก trekking ต่อเนื่องมาตลอด 4 วัน นั่นทำให้เส้นทางวันนี้เนี่ย ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน หลักฐานของความยากลำบากก็คือ ซากกระดูกขาของม้าที่ไม่รู้ว่าผ่านคืนวันผ่านร้อนผ่านหนาวมานานแล้วเท่าไหร่ แต่ไกด์ชาวอินเดียของเราบอกว่าเมื่อเราขึ้นไปถึง Sat Pass ที่ยอดแล้วเนี่ย เราจะสามารถมองเห็นทะเลสาบ2แห่งสุดท้ายของแคชเมียร์ Great Lake ได้จากที่นี่ แต่เมื่อเรามาถึงภาพเบื้องหน้ากลับเป็นสีขาวโพลนไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แต่ BNK48 บอกกับผมว่า ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบาน คำว่าพยายาม ไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ และในตอนนั้นเองที่ผมตระหนักได้ว่าการเดินทางของเราใกล้จะจบลงแล้ว นี่จะเป็นพาร์ทสุดท้าย เนินสุดท้าย และเรากำลังมุ่งตรงไปสู่แคมป์สุดท้าย เส้นทางที่เหลือต่อจากนี้แทบจะเป็นทางลงล้วนๆ หลังจากเดินผ่านอะไรต่างๆนานามามากมาย ผมเองก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้ตัวเองรู้สึกเช่นไร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้ชัดเจนก็คือว่า ภาพตรงหน้า โลกเบื้องหน้า ทั้งธรรมชาติ ผู้คน และชีวิต ผมไม่สามารถมองมันเหมือนเดิมได้อีกต่อไป
ดูหน่อยถ้าหัวเกินเฟรม
One, two, three.
หัวเกินเฟรมไหม
เออ
ลุกเตียนลุกเตียนลุกเตียน
โอ้โห
เออเออเออ
Step back เอ๊ะเอาเราลงไงอ่ะ พี่ ลงไงอ่ะ